สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Wannana พาทำกินค่ะ วันนี้จะชวนมาทำขนมปังเนยน้ำตาลค่ะ สูตรนี้ทำแล้วง่ายมากๆค่ะ ใช้วัตถุดิบแค่ 3 อย่างเองนะคะ ให้ดูหน้าตานะคะทำออกมาแล้วน่าทานมากค่ะ เก็บไว้ทานได้นานมากนะคะ เดี๋ยวให้ดูกันนะคะ อันนี้ขนมปังที่อบเสร็จแล้วนะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่เป็นชิ้นใหญ่ เราจะทำเป็นชิ้นเล็กก็ได้ค่ะนะคะ กรอบมากๆ กรอบมากๆนะคะ อบออกมาแล้วกรอบมากๆ นี่เราจะใส่กล่องไว้ทานก็ได้ค่ะ ปิดไว้ได้นานนะคะ หรือจะใส่ถุงแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใครจะเอาไปทำทานกันที่บ้านในครอบครัว หรือเอาไปทำขายก็ได้ค่ะ สูตรนี้ทำทานกันบ่อยนะคะ ตอนที่ Wannana เปิดร้านกาแฟก็ทำขายในร้านด้วยนะคะ แต่พอดีตอนนี้มีคนมาทำต่อแล้วนะคะ เดี๋ยวว่างๆวันไหน เดี๋ยวจะชวนไปดูกิจการร้านกาแฟด้วยกันนะคะ เดี๋ยวถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวมาทำด้วยกันนะคะ วันนี้จะสาธิตให้เห็นวิธีการทำทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ก่อนจะไปทำกัน เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนนะคะ วัตถุดิบอย่างแรกค่ะ ใช้ขนมปังค่ะ วันนี้ใช้ขนมปังของฟาร์มเฮาส์ค่ะ ใช้ขนมปัง 1 แถวค่ะ 20 แผ่นนะคะ วัตถุดิบอย่างที่ 2 ค่ะ เป็นเนยสดค่ะ วันนี้ใช้เนยสดรสเค็มค่ะจำนวน 250 กรัมค่ะ และวัตถุดิบอย่างสุดท้ายค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เราใช้จำนวน 200 กรัมค่ะ บางคนจะใช้น้ำตาลเบเกอรี่ก็ยิ่งดีค่ะ เพราะเม็ดจะละเอียดค่ะ เตรียมวัตถุดิบกันเสร็จแล้ว เราก็นำขนมปังไปอบก่อนค่ะ การทำขนมปังนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องอบก่อนนะคะ เพื่อให้ขนมปังของเราแห้งมากขึ้น หรือถ้าเราไม่อบนะคะ เราก็สามารถที่จะนำไปผึ่งแดดได้ค่ะ ใช้เวลาผึ่งแดดไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ หรือว่าถ้าแดดไม่จ้ามากนัก ก็ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ วันนี้เราใส่ขนมปังไว้ 2 ถาดเลยค่ะ อบพร้อมกันเลยค่ะ เตาอบที่ใช้วันนี้นะคะ จะเป็นเตาอบ 70 ลิตรค่ะ โดยใช้ความร้อน 100 องศาเซลเซียสค่ะ ใช้เวลาในการอบ 10-15 นาทีค่ะ ระหว่างนั้นก็นำมาสลับถาดนิดนึงนะคะ เพราะถาดล่างจะไม่ถึงความร้อนมากนักค่ะ ระหว่างที่เราอบขนมปังค่ะ เรามาตีเนยกันก่อนนะคะ เนยที่เรานำมาตีนะคะ จะต้องเป็นเนยที่นิ่มแล้วนะคะ ไม่แข็งมากนักค่ะ โดยใช้สปีดในการตีระดับกลางๆค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 3-5 นาทีค่ะ ตีไปจนกระทั่งเนยของเราเริ่มขึ้นฟูขาวเล็กน้อยค่ะ ไม่ต้องให้ขึ้นฟูมากนักค่ะ และก็หลังจากนั้นก็พักไว้ก่อนค่ะ ขนมปังที่เราอบไว้ 10 ถึง 15 นาที ก็เสร็จแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราจะนำขนมปังส่วนนี้ค่ะ นำมาผ่าครึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ จริงๆแล้วถ้าให้สะดวกมากขึ้น เราซื้อขนมปังที่มีการสไลด์เป็นแผ่นบางๆนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปร้านเบเกอรี่ ก็เลยไม่ได้ซื้อขนมปังแบบแผ่นบางมา เอามาสไลด์เองนะคะ วิธีการสไลด์ก็คือการใช้มีดตัดขนมปังค่ะ แบ่งครึ่งขนมปังอย่างนี้ค่ะ แต่อาจจะไม่สวยเท่ากับที่เราซื้อขนมปังแผ่นบางๆ ที่มีการสไลด์มาแล้วนะคะ เราสไลด์ขนมปังแบ่งครึ่งจนครบทุกแผ่นแล้ว ก็นำไปเรียงใส่ถาด เพื่อนำไปอบเพื่อไล่ความชื้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยในการอบครั้งที่ 2 นี้ เราใช้ไฟ 100 องศาเซลเซียสเช่นเดิมค่ะ แต่ใช้เวลาอบประมาณ 7 นาทีค่ะ หลังจากนั้นขนมปังที่เราอบเสร็จแล้ว เรานำมาผ่าแบ่งครึ่งค่ะ เพื่อที่จะเตรียมนำไปทาเนยกันต่อไปค่ะ หรือถ้าชอบทานแบบแผ่นใหญ่ๆทั้งแผ่น ก็ไม่ต้องผ่าแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็นำเนยที่เราเตรียมไว้นำมาทาให้ทั่วแผ่นขนมปังค่ะ เมื่อทาเนยเสร็จแล้ว เราก็นำไปทับกับน้ำตาลที่เราเตรียมไว้ในถาดค่ะ หรือถ้าใครที่ไม่ชอบน้ำตาลเยอะๆ ก็สามารถที่จะนำน้ำตาลมาโรยบางๆ ที่ขนมปังซึ่งเราได้ทาเนยไว้แล้วก็ได้ค่ะ สำหรับการทาเนยนะคะ เราจะทามากทาน้อยขึ้นอยู่กับความต้องการของเราเลยค่ะ ถ้าชอบเนยเยอะๆ ก็ทาเยอะค่ะ แต่ถ้าชอบน้อยๆ หรือถ้าเราทำขายต้องการประหยัดต้นทุนมากขึ้น ก็ทาพอบางๆได้ค่ะ หลังจากทาเนยและโรยน้ำตาลหรือทับน้ำตาลจนครบแล้วเราก็นำขนมปังของเราไปอบค่ะ โดยใช้ไฟในการอบครั้งนี้ 150 องศาเซลเซียส ใช้เวลาในการอบประมาณ 12-15 นาทีค่ะ ให้สังเกตดูว่าถ้าขนมปังของเราเริ่มเหลือง ก็ถือว่าอบได้ที่แล้วค่ะ นำออกมาจากเตาก่อนนะคะ จากนั้นวางขนมปังไว้ให้เย็น หลังจากนั้นเรานำไปอบครั้งที่2ค่ะ ครั้งที่2นี้เราใช้ไฟในการอบเท่าเดิมค่ะ แต่ใช้เวลาในการอบประมาณ 7-8 นาทีค่ะ ให้ดูขนมปังที่เราอบกันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สีเหลืองสวยและมีความกรอบมากๆค่ะ สามารถที่จะเก็บไว้ทานได้นานประมาณ 2-3 สัปดาห์ด้วยค่ะ ลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าทำง่ายมากๆค่ะ จะทำไว้ทานในครอบครัวหรือทำขายก็สามารถทำได้ค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆที่จะมาแบ่งปันให้ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ